เหตุการณ์ที่จะเล่าสู่กันฟังนี้เป็นเรื่องจริง แปลกมากที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เหตุการณ์ครั้งนั้นเหมือนนักมวยที่คาดการแล้วว่าชกชนะแน่ ต้องเป็นตัวยืนต้องได้รับการชูมือ แต่จู่ๆกรรมการกลับยกมือให้อีกฝ่ายเป็นผู้ชนะหน้าตาเฉย ถือว่าหักปากกาเซียนไปเลย เหมือนคนจะกินข้าวที่มีอยู่ช้อนเดียว ที่มีกับข้าวอร่อยใส่ไว้พร้อมในช้อน มีคนจะตักป้อนให้คิดยังไงยังไงก็ต้องได้กิน เอาไปเอามาคนป้อนกลับเอาของกินที่คิดว่าตนเองจะได้กิน ป้อนให้คนอื่นกินแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย สิ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเปรียบเป็นเรื่องอะไรดี จะว่าฟ้าผ่าตอนไม่มีเมฆในขณะที่แดดร้อนจ้าก็ว่าได้ หากเป็นหนังก็เป็นชื่อเรื่องคือหักเหลี่ยมโหด คือไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าจะเป็นเช่นนี้ เรื่องจริงๆมีอยู่ว่า เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งดูทีวีรายการปกติกันอยู่นั้น เป็นช่วงเย็นๆ ปรากฏได้มีการถ่ายทอดสดของทุกทีวีทุกช่องจับภาพไปที่บ้านของพลอากาศเอกสมบูรณ์ระหง เห็นมีผู้คนแต่งชุดขาวยืนอยู่หลายคน และพลอากาศเอกสมบูรณ์ระหงอยู่ในชุดขาวคือเต็มยศ ข่าวในวันนั้นแจ้งว่าพลอากาศเอกสมบูรณ์ระหงกำลังรอพระบรมราชโองการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ เห็นห้องตกแต่งไว้เป็นอย่างดี มีโต๊ะหมู่บูชาอยู่หน้าห้อง ภาพจับความเคลื่อนไหวที่นั่นหลายชั่วโมง วนแล้ววนอีก ผู้ที่รอก็เฝ้ารอ คือรอแล้วรอเล่า กล้องอีกตัวก็ไปจับภาพขบวนรถที่นำพระบรมราชโองการไปติดๆ เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ขบวนรถที่นำพระบรมราชโองการไม่มีวี่แววว่า มาที่บ้านของพลอากาศเอกสมบูรณ์ระหง แต่อย่างใด เห็นคนที่ยืนอยู่ภายในบ้านเริ่มกระสับกระส่าย พยายามติดต่อสื่อสารถามกันว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นการถ่ายทอดสดของทีวีทุกช่องไม่ได้จับภาพมาที่บ้านของพลอากาศเอกสมบูรณ์ระหงอีกแล้ว แต่ภาพที่เราเห็นคือภาพการรับพระราชบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเป็นภาพของนายอนันต์ปัญจาลชุนแทน พลอากาศเอกสมบูรณ์ระหงว่าที่นายกรัฐมนตรี ที่ต้องจัดเตรียมบ้านรอพระบรมราชโองการเป็นเพราะท่านเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทย พรรคร่วมรัฐบาลเสียงข้างมากก็เสนอชื่อพลอากาศเอกสมบูรณ์ระหงเป็นนายกรัฐมนตรีคือมีเสียงข้างมากตามมติ พลอากาศเอก สมบูรณ์ระหงเป็นผู้หนึ่งที่ได้รับคาดการณ์ที่จะดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีต่อจาก พลเอกสุจินดา อย่างแน่นอนแต่แล้วเมื่อดอกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์ นำชื่อขึ้น ทูลเกล้ากลับกลายเป็นการแต่งตั้งให้นายอนันต์ปัญจารชุนอดีตนายกรัฐมนตรี รักษาการระหว่างปฏิวัติกลับมารับตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี และทำให้เกิดภาพติดตาประชาชนที่ผู้สื่อข่าวถ่ายไว้ได้ในขณะนั้น พลอากาศเอกสมบูรณ์ระหงสวมชุดขาวรอรับพระ ราชโองการ ที่พูดต่อๆกันมาถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นว่า พลอากาศเอกสมบูรณ์แต่งชุดขาวรอเกอร์จึงเป็นที่มาว่า ว่าที่เจ้าสาวต้องเป็นหม้ายขันหมากเพราะขบวนสู่ขอของเจ้าบ่าวมีเจตนาเข้าบ้านผิด